สวัสดีค่ะทุกคน คือวันนี้เนี่ยเห็นว่าเราถักเปียใช่ปะเห็นเราใส่ชุดนิสิตก็คือวันนี้เราจะไปดูไซต์กัน บอกก่อนว่าเราอะอยู่คณะสถาปัตย์นะคะ ก็คือสถาปัตย์หลักนั่นแหละ เราอะอยู่ปีหนึ่งแล้วแบบว่าทุกๆเทอมอะมันจะมีโปรเจกต์บ้านหลังแรกบ้านหลังที่สองอะไรอย่างงี้ คือเทอมที่แล้วไม่ใช่เทอมที่แล้ว ไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเราทำบ้านหลังแรกไปแล้ว แล้วตอนนี้เรากำลังจะทำบ้านหลังที่สองก็คือจะต้องไปดูไซต์กับอาจารย์อะไรอย่างงี้แถวๆราชดำเนินเนาะ คราวนี้ก็เขานัดเราไว้บ่ายโมงก็คือสายมากแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องรีบไปแล้ว เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาอยู่กันที่
ที่
เอาไอ้เหี้ยบอกไม่บอกกูเลย
ที่ ที่อะไรวะ
โลหะปราสาท
โลหะปราสาทวัดราชนัดดาค่ะ
ตอนนี้ก็คือเสียงดังมาก เสียงดังมากๆ เหมือนวันรวมญาติ
วันรวมญาติที่แท้จริง
ก็คือก่อนที่จะไปดูไซต์ก็จะ มาราชนัดดาก่อน แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
หัวสี
แนะนำตัว
สทหนึ่งครับผม
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
ผมนายแพทย์
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
สทหนึ่งครับ
เพื่อนอยากออกกล้อง
หิวแสงหิวแสงครับ
หิวแสง นี่เขาคือเราจะมาแนะนำ แบรนด์ระดับโลกเป็นเจ้าของแบรนด์แฟชั่น ระดับโลกฝากค่ะฝาก
Uniqlo ครับผม
ไม่ใช่ ฝาก
ครับฉบับ _BKK ครับ
แบรนด์แฟชั่นชื่อดังระดับโลกระดับโลก
ใช่สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัว
สวัสดีค่ะแนนนะคะสวัสดีค่ะตัวจีนค่ะ
สทสทสน เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าคือหน้าบันอันนี้เราเห็นหน้าบันก็จริง และตรงนี้เราเห็นหน้าบันก็จริงแต่ว่าแบบความรับรู้มันจะต่างกันเพราะว่า เหมือนการวางทิศของหน้าบันตรงนี้มันจะดูแวววาวกว่า แต่ว่าตรงนี้มันจะดูแบบดูธรรมดา ใช่คือมันโดนแสงเว้ยเพราะฉะนั้นทิศอะ ในการวางผังในการวางวัดวางสิ่งก่อสร้างวางสถาปัตยกรรมต่างๆคือโคตรสำคัญ คือแบบ เห็นปะ
นี่ด้านนู้นหมด
ฟังอาจารย์ฟังอาจารย์
เห็นไหมเทียบกันเนี่ยดูดิเห็นไหม เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ที่เราต้องเป็นมิตรกับเขานะเอาเขาเข้ามาใช้ด้วยนะ นี่คือเส้นร่างที่ architect นี่จะต้องมีเส้นนี้อยู่ต้อง force มาเลยนะนี่คือ space order
นี่คือบริเวณไซต์ของเรา 20 เมตร ทางนี้เราก็ลึกเข้าไป 40 เมตร ติดอนุสาวรีย์พอดีเลย อันนี้คืออาคารแบบรอบข้าง
อันนี้ก็อีกหนึ่งคนเห็นปะ เกิดมานิดนึง อันนี้ก็อาจจะเมตร20อะไรเงี้ย เมตร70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 
นี่คือสภาพของเราหลังดูไซต์นะคะ คือตอนที่ดูไซต์ก็แบบไม่ได้ถ่ายมากขนาดนั้น เพราะว่ายุ่ง <laughs> วุ่นวาย ตอนนี้เรามาพักกันที่แมคโดนัลล์ เป็นไงบ้างคะหลังจาก ทำไซต์ดูไซต์มา
สำหรับการดูไซต์ในวันนี้นะคะ ก็เห็นได้ว่าไซต์ของเราเนี่ยติดกับอนุสาวรีย์เลย
มีเพื่อนอยู่ข้างนอก คือเหนื่อยมาก ทุกคนเหนื่อยแบบ
ร้อนมาก
ร้อน ก็ไซต์เราเป็นยังไงบ้างคะ ติดกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย อยู่ฝั่งโน้น อยู่ตรงโน้น ดูแต่ละงานของเรา ถ่ายไปตัดเล่น ตัดวิดีโอเล่น ไปเย้ว บ๊ายบาย เราจะปิด vlog ไว้แค่นี้ <laughs>
'Cause I've gotten tired of the games that you play. When you tell me you love me, then you throw me away. So cry me a river till you drown in the lake. 'Cause you may think you're winning, but checkmate. Yeah, you may think you're winning, but checkmate.